ผลต่อธง
มีผลต่อธงมีผลต่อนู่นน่ะเห็นไหมกินเวลสีเขียวอ่ะนักเรียน
ถ้าขวดไม่ครบสมาชิก มีปัญหาแน่
นะอันนี้ครูแจ้งแล้วนะอันนี้ครูบอกคะแนนให้เธอนะ ไม่ใช่กินเสร็จปุ๊บโอ้สบายใจโยนทิ้ง มึงกลับมาที่นี่มึงได้สบายใจสมใจแน่ แค่ขวดน้ำขวดเดียวรักษาได้ไหม
ไม่ครับ
ห้ามไปขโมยกันนะ กินได้เก็บเอามาด้วยเพราะว่าครูจะให้นักเรียนทำโมเดล1อัน ไม่รู้จักโมเดล เดี๋ยวรู้เองกลับมาเอาขวดกับไม้ครบอ่ะ เพราะมันจะใช้ประมาณ 7-8 ขวดต่อกลุ่ม
อะไรนะ หมดเดียว
โมเดลรู้จักไหม เดี๋ยวกลับมารู้เองเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เจวิ่งที่ทางไหนพร้อมอย่างพร้อม